ค่ะสดๆจากต้นปานนี้สิบ่ให้แซ่บจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง หอมหุยหุย หอมใบมะกรูด ค่ะมื้อนี้ ยายลิลลี่ สิเฮ็ดหมูพะโล้ไข่พะโล้เด้อค่ะพี่น้อง นี่คือหมูนี่เป็นส่วน เอ่อ หน้ากากของหมูเนาะค่ะ ก็คิดอยาก กินพะโล้นี่คือน้ำตาลนี่คือเอ่อเครื่องพะโล้ของยายลิลลี่เนาะค่ะ ไข่ค่ะ ค่ะเมื่อคั่วน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เติมผงพะโล้นะคะ ค่ะตามด้วยใบมะกรูดกระเทียมเนาะค่ะ ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะ รสดี เติมลงไป ค่ะเรียบร้อยเนาะค่ะ หมูไข่พะโล้ของยายลิลลี่ แซ่บมากค่ะ นุ่มๆเปื่อยๆเนาะค่ะนี่ มันๆชอบเลยนะคะเนาะ ค่ะนี่กะ นุ่มๆ ค่ะน้ำ โอ้น่ากินมากๆค่ะเดี๋ยวสิมากินให้เบิ่ง ว่าแซ่บส่ำใดเนาะ ค่ะ ขอตัดตอนย้อนละครไป เอ่อ เก็บภาพ แต่มื้อก่อนเนาะค่ะ คือ ไอ้เพื่อนบ้านข้างบ้านเนาะค่ะ เพิ่น ทำน้ำยาล้างจานเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นลิลลี่ไปเบิ่งวิธีทำมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งตามมาค่ะ ตามมา
แต่ว่าว่าแม่นทางนี้สิใช้ได้
ค่ะนี่คือวิธี เฮ็ดน้ำยาล้างจานใช้ในครัวเรือนเด้อค่ะพี่น้อง คนจักนาทีจักชั่วโมง
มันตีฟองขึ้นละ
อ่า
จนฟองขึ้น จนขึ้นฟอง น้ำตัวนี้มันออก
เออใช่
ตัวใดใส่สีซื่อนะลูก
อืม
เออสีนี่เฮาแล้วแต่เฮาอยากใส่แต่งสีซื่อๆแม่นบ่สีเขียวสีเหลืองสีอันนี้
อืม อันนี้มันมาน้ำมันมันต้องใส่เพราะว่าสีสมมัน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 ขจัดขาดมันขจัดกลิ่น
เออ โอ้
อ่ะที่ลงหลดในของ
นี่คือหยัง
เบิดบ่เฒ่า
บ่บ่บ่
อันนี้เอิ้นว่าหยังอะนะ
หัวน้ำบ่หัวเสือมันต้องใส่น้ำผสมซื่อๆบ่ให้มันบ่ให้คนยาก
หัวเสือ อืม น่ะ
มันกำลังกำลังเหนียวมันกำลังสิขึ้น
ค่ะเพิ่นก็สิคนไปเรื่อยๆเนาะค่ะคนจน
อืม
ว่าขึ้นฟอง
ไปเปลี่ยนบ่
บ่บ่เป็นหยัง บ่สิค่ะ มันมาเสียตอนมันจะกราบนี่เนาะ จักหน่อย
อืม
พอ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 ตีฟองซะก่อน
น้ำมะกรูดปั่นบ่
คั้นตบ
ต้ม
ปั่นอืม
มันกำลังสิขึ้นเด้อเนี่ย
เอออันนี้บ่เพิ่นมันขึ้นฟอง
อืมพี่จอยมาคนซอยแม่บัดเนี่ย อ่ะ อ่ะเอาเด้อจะคนข้างเดียวเด้อดูเริ่มกำลังสิขึ้นเอาเลย
อืมเอามันตายบ่อีอ้วน
ขึ้นมันกำลังสิขึ้น
เออเป็น
มันพอหันทันได้ขึ้นน้ำคั้นคนอันนั้น
โอ
ถ้ามันได้ทีมันสิเหนียวตุยคือหลาบปะตองนี่นะ
้ เออ
ว่าจะคอยหยอดน้ำขึ้นลงน้ำเรื่อยๆอันนี้นะ
เออ นี่ตัง
เสียดายอยู่มีแต่แต่เก็ดอันนี้เนาะ ได้ก็ได้บ่ได้เลยจะบ่ได้งาม
คือผาเทศเสียสูตรเพิ่น
อ่า
จักแล้วเว้ย มาก็จัดจูดโลดนะว่าห่วยยายจอยเอ้ยว่าย่านน้ำมะกรูดอันมันบูดของต้มไว้ตะคืนพู้น
เอาลูกเอา นี่เห็นบ่มา
อืม
มาแม่
ห่วยต้องให้มันได้จังหวะจะโคนได้
ค่ะกำลังได้ที่
ลูกยังเฮ็ดบ่ทัน
อืม
อาจารย์เพิ่นได้นี่นะ
อืม บ่ผู้เคยกับผู้บ่เคย
เอาใส่ประพัดเอาใส่
อืม
เอาใส่คอยหยอดลงเด้อ
ค่ะนี่คือน้ำมะกรูดเติมน้ำมะกรูดลงไปเรื่อย
โอ้โห ใส่อีกประพัด
ๆหอมเนาะ
อืม
หอมขนาด
อืมพอพอก่อนตีก่อน นะ โอเค อืม
อืมคักคือ
โอ้นมันขึ้นซะก่อนเลย
อืม
มันสิได้ขึ้นอีกอยู่ได้นี่แต่ว่าสิบ่ขึ้นเนาะ
โอ้
แล้วสูตรเข้มข้น
อันนี้คือหยังพี่น้อง
อันนี้อันนั้น
โ
เฮ็ดให้เป็นฟอง
อาสาร
สร้างให้เป็นฟอง
สารฟอง
ไปหนาห้ามไปผ้าอยู่เด้อ
สารที่ทำให้เกิด เออเออข่อยขอโทษขออภัยขอเสียลุงเจ้าเฮ็ดไว้ให้ข่อยก็ลืม
มัน บ่ผ้าอย่างเฮ็ดจะง่ายมันต้องพัด
เดี๋ยวหาหน้าก็ข่อยสิให้เลาเฮ็ดไว้เลยอยู่เรือนนี่แหละ
ว่าเขาจะเฮ็ดเท่าหนามันจะง่าย
เออนั่นแหละข่อยสิซื้อมาเฮ็ดประจำ
เป็นฟองขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยกัน
มันเพิ่น
พอบ่พอบ่เฒ่า
ใส่อีกเออมาโลด
นี่คือการทำน้ำยาล้างจานค่ะ
ที่จริงภาษาทางอัน
เอาใส่อีก
เขาโรงเรียนมันก็มีอยู่ดอก แต่ว่าจักเขาสิเอิ้นหยังที่เฮ็ดให้เกิดฟอง ภาษาทางวิทยาศาสตร์ บ่ทันได้ไปอั่นค้นอินเทอร์เน็ต
เอาพ่อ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  แค่ลงไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิมาบอกลิลลี่คนสวยนำหลังเด้อค่ะ
พ่อบาดเนี่ย พ่อได้แล้ว
เออน่ะเห็นบ่ผู้เฮ็ดเป็นเด้อเฮ้ยผู้เฮ็ดบ่เป็นบ่ผู้สวยว่าแม่นลาบปลาตองพู้นแหล้ว
ยังน้อยจังใส่
คนบางอย่างที่ปวดบ่แขน
เออ
โอเคแล้วแต่ว่านะ
ลูกเพิ่นนี่คนคราวเดียวปวดเบิดแขนเด้อ
แล้วนั่งเอามาใส่ซีนะลูก มาจังเทศแตงกินลง
เอาลงนะ
นี่คือสีผสมอาหาร
ค่ะนี่คือสีผสม
ละลายนะคุณป้า
อืม
เจ้าจะเอาเอาเข้มข้นหรือ
เดี๋ยวเราก็จะได้ชมกันเนาะพี่น้องน้ำยาล้างจานแบบบานๆ
เมื่อจะมาเข้มข้นมักเอาใส่อีกบ่น้ำ
ใส่เลย
นี่บ่
จ้าเจ้าสิใส่อีกอยู่บ่คือมักจะมักซ้ำนี่
พอแล้ว พอแล้วมันจะงาม
อันนี้มันเข้มข้นบ่
เข้มข้นพอดีแล้วจะเฮ็ดในผู้ซ้ำนี่ก็พอแล้วจะเอาเอาน้ำล้างจึงเลืองมันล้างบ่คัก
เนาะ
เออเอาเลยเอาลงเลย
ลงเบิดบ่
จ้าเบิดเลยเอาล้างใส่
เอาลูกอะ เอาล่ะเอาน้ำมา พ่อบ่น้ำน้ำลูกนะ
พอแล้วพอใส่ไร พอได้ไหน
มันเอาจุดครึ่งถัง
โอ้ยแม่พ่อได้ไหน
อ่ะก็ยาพอดีขอยจะไว้ล่าง
ใช้อันนี้ไว้ขวดด้วยสองขวดนะ เพิ่นมาจะใส่ลำลังตัวนี้
อันนี้คือโอ้ยบ่เห็นหง
อันนี้คือหยัง
อันนี้
คือหยัง
น้ำหัวหอม
หัว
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 น้ำหอม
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 <laughs> หัวหอม หัวน้ำหอมเด้อค่ะอันนี้สำหรับใส่
กลิ่นมะนาว
เวลา อืมเวลาเฮา
กินเลมอน
ล้างจานมันสิไปกินหอมๆนะคะ
ของแท้ก็มีก็ใส่
อันนี้สารกันเสีย โอ้โทรศัพท์ก็คือบ่ชัดแท้
โทรศัพท์ราคาถูก
<laughs> แป้งอยู่มันเก่า อันนี้อ๋ออันนี้หัวน้ำหอม
มือมาแล้วแล้วมันมันอันนอนมือไหนลิ้นดีมาทายมันนอนมันสิใสงาม
อืม
อืม เดี๋ยวท่านจะไป
เราจะใส่น้ำอีกจังหน่อยอยู่บ่คือพ่อ แล้วแต่เจ้า
ใส่อีกบ่
ใส่
พอแล้ว
เจ้าว่าจั่งใดซะมันข้อยบ่เคยเฮ็ดเนาะ
มันบ่มีพุ่น
เออแล้วว่าจนฟองบ่มี
ฟองมันบ่มียามมื้อเช้าค่ะมันมีอย่าฟ้าวตัก
บ่ได้ตักดอกยามมื้อเช้าสิไปเฮ็ดงานสิเอาเวลาเสียมาตัก
อย่าพาว เอออย่าพาวตักเออ อย่าพาวเฮ็ดป้าให้มันนอนพุ่นเทลงเลย
เที่ยงเลยบ่
ค่ะนี่คือหัวน้ำหอม
เทมาแล้วนะ เทมาทั้งสองขวดนะ
กลิ่นมะกรูดบ่
กินมะนาว
เอ้ยกลิ่นมะนาว
กินเลหม้อ
นี่คือสารกันเสีย
อืม
สารกันบูด
มาตรฐานมันสิงามบัดนี้ บัดนี้มันมันมันฟองมันบ่มีมันงามได้บัดนี้ใส่ตรงนี้จ้า
ใส่เลยบ่เฒ่า
ไปเลย
จ้าก็เป็นว่าเรียบร้อยมื้ออื่นก็สิเก็บไว้คืนหนึ่งเนาะค่ะ
จนกว่าฟองเพิ่นจะแฟบลง
อืม แล้วก็จั่งสิมาบรรจุ ใส่ขวดใส่หยัง เดี๋ยวมื้อใหม่นี่
อึ๊บจะสิไปตั้งไว้ใช่
บอกเลย สิมาต่อกันอยู่
มันแล้วแล้วบ่นี่
แล้วแล้ว
อ้าว
แล้วแล้วบัดนี้ จะไปตั้งเสียผ้าปิดไว้เด้อ
ค่ะนี่คือน้ำยาล้างจานนะคะที่เฮ็ดไว้แต่มื้อก่อน กัด ถิ้มไว้คืนหนึ่ง ก็จั่งมา บรรจุเนาะค่ะ นี่คือก็เฮ็ดใช้ในครัวเรือน แบ่งพี่แบ่งน้องใช้เนาะค่ะ หรือสิไป ขายก็ได้เนาะค่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดใช้ใน บ้านในเรือนเฮ็ด ให้พี่ให้น้องเพิ่นก็สิเฮ็ด ไปไว้อยู่วัดแหน่เนาะค่ะ ไว้สำหรับ ล้างถ้วยล้างชามในวัด ยามเป็นการเป็นงานยาม เอ่อมี ญาติโยมไปกับข้าวกับน้ำหลายๆเนาะค่ะ ค่ะยายลิลลี่ก็ ขอซอยเนาะค่ะเพราะว่า เผื่อมีเอ่อส่วนได้ส่วนเสียเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปซอยเด้อค่ะ ฉลาดเติบเด้เพิ่น ค่ะนี่คือเพื่อนบ้านใกล้เนาะค่ะก็ บ้านห่างกัน สองหลังเนาะค่ะมีบ้านคั่นอีกหลังหนึ่งนะคะ เป็นเพื่อนที่ เอ่อเรียนหนังสือมานำกันแต่น้อยๆเนาะค่ะ เอิ้นว่าเสี่ยวสหายก็แม่นเนาะค่ะ ถึงมื้อนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกัน เพิ่นก็มีเพิ่นก็เฮ็ดน้ำยาล้างจานเพิ่นเอิ้นไป เบิ่งเนาะค่ะไปเอาวิธีทำมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ค่ะ ขั้นตอน การเฮ็ดน้ำยาล้างจานก็ นำเสนอให้เบิ่งแต่ ก่อนแล้วเนาะค่ะ ก็ทุกคนก็ คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะ คือเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง ค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ พาเฮ็ดพาทำ ของใช้ ด้วยตัวเองเนาะค่ะ เป็นการ ประหยัดรายจ่าย ที่นี่คือ ทุกคนเพิ่น ก็หลายกลุ่มก็มีกลุ่มอยู่นะคะ กลุ่มเฮ็ดน้ำยาก็มี นี่เพิ่นก็จะมาจากกลุ่มของเพิ่นคือกัน เพราะว่าเพิ่น ทำงานเนาะค่ะ เพิ่นก็มา เฮ็ดให้พี่ให้น้อง แจกกันเนาะค่ะ ค่ะ การนำเสนอของลิลลี่มื้อนี้ก็คือสิมีประโยชน์ กับทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ค่ะ วิธีทำวิธี เฮ็ดต่างๆที่ เฮ็ดให้เบิ่งก็ คือสิจำกันได้เนาะค่ะ ก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือ การบรรจุเนาะค่ะ ใส่เก็บใส่ขวดไว้ใช้ พอเบิดก็ทำขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าก็มีความรู้ อยู่แล้วเนาะค่ะ มันเป็นของใช้ในครัวเรือนเรา เป็นของจำเป็นเนาะค่ะ ถ้าไปซื้อ เอ่อ เพิ่นก็ เบิดเงินหลายเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดขึ้นใช้เองนี่ก็ ประหยัดลงมาหลายเติบเนาะค่ะ นี่คือก็สิกรองเอาแต่น้ำ ฟองเพิ่นก็คือเห็นนี่เนาะค่ะ
วัตถุดิบกะ ก็สิเป็น หัวเชื้อสำหรับการเฮ็ดน้ำยาน้ำยาล้างจานเนาะค่ะก็จะมี น้ำมะกรูดเนาะเฮาเฮาอยากใส่มะกรูดเฮาก็ต้มมะกรูดนะคะแล้วก็ถ้าเราจะใส่เฮ็ดกินมะนาวเฮาก็ต้มมะนาว
อ๋
ช่วงนี้บักนาวหลายเนาะเฮาก็บ่จักแนวสิเก็บไว้ไปแปรรูปแบบใดจังซี้นะเฮาก็สามารถนำมาเฮ็ดน้ำยาล้างจานไว้ใช้ในครัวเรือนไว้เอ่อแจกพี่แจกน้องไปถวายวัดจังซี้นะก็ได้เนาะค่ะ
อืมมันสิมีไอ้
จ้าแต่ก็จะมี
อันนี้คือคือมีน้ำมะกรูดเนาะอันที่อืม
จ้าอันนี้นะต้มน้ำมะกรูดก็ได้นำหมู่ดอก
ต้นน้ำมะกรูด
หมู่เอามาให้ป้าเอามาให้แหน่ แล้วก็
อืม
สิมีเอ่อน้ำหอมน้ำหอมนี่ก็คือน้ำหอมสำหรับการแต่งกินเนาะค่ะว่าเฮาอยากใส่ก็ได้จังซี้นะบ่อยากใส่ก็เฮาเอาแต่กลิ่นธรรมชาติก็ได้ สีก็คือสีผสมอาหารนี่แหละเฮาอยากได้สีหยังเฮาก็ใส่คันเฮาบ่ใส่สีมันก็จะเป็นสีขาวธรรมดา ก็ก็ก็ดีคือกัน
อืม
แต่ว่าบังเอิญนั่นเพิ่นอยากได้สีในจักหน่อยก็เลยใส่สีนั่นนะคะ เนาะก็กัน
อืมคือที่เฮาเฮ็ดให้เบิ่งแต่เมื่อคืนเนาะ
เออ จ้าที่เฮาเฮ็ดตอนขั้นตอนที่เฮาเฮ็ดนั่นแหละ
อันนี้คือสำเร็จเรียบร้อย
จ้าอันนี้สำเร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย
มาเก็บไว้คืนหนึ่ง
จ้าหลังจากที่เฮาคนได้เรียบร้อยแล้วเฮาก็ เก็บไว้คืนหนึ่งรอให้ฟองฟองที่เฮาตีนะ
อืม
ฟองมันจะขึ้นมาจนเต็มคุเนาะ อ่าบัดนี้เฮาก็รอให้ฟองมัน มันยุบลงนะนะคะเป็นเป็นน้ำเป็นน้ำธรรมดาแบบนี้แหละ
อืม
เฮาเฮาค่อยมากรอกใส่ขวดเก็บไว้ ใช้ประโยชน์ต่อไปเนาะ จ้ะ
ค่ายนี้ น้ำยาล้างจาน หมู่เพิ่นให้เนาะค่ะ ไม่ถ่ายทำ <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆเมื่อกันเด้อบาทนี่ ค่ะฝากกลับบ้านเฮา กลับเด้อเฮ้ยหมอ Thank you หลายๆ จ้าจ้า ค่ะได้ของตอนของฝาก ได้ของตอนของฝากแล้วก็เมื่อไวไวเด้อค่ะที่นี่ น้ำยาล้างจานที่ เฮ็ดแล้วเนาะค่ะประสิทธิภาพเป็นจั่งใดมาชมกันเนาะค่ะ หอมมะกรูดเออหอมมะนาวมะกรูด ค่ะฟอง หอม อาบเรียบร้อยหอมมะกรูด พิสูจน์ <laughs> ค่ะนี่ สีสวย สะอาด เอา เอาก็บอกคักแน่พอละ หมดเนาะบีม
อืม
ค่ะพี่น้อง เสียงจิ้งหรีดเรไรเสียง ของ บ้านไร่บ้านนาเนาะค่ะเป็นจั่งซี้นี่ขออภัยนะคะใน การ เอออาจจะมีเสียงรบกวนนะคะแต่เป็นเสียงที่เฮาห้ามบ่ได้นะคะเพราะเป็นเสียง จิ้งหรีดจิโร่นะคะ ที่เป็นเนี่ยอยู่ตามบ้าน ตามไร่ตามนา เป็นเสียงรบกวนนะคะขออภัยหลายๆนะคะนี่คือบรรยากาศของ บ้านนอกนะคะ <laughs> วันนี้มา ชิม ฝีมือยายลิลลี่ เพิ่ม ความอ้วนกันเนาะค่ะ อืม สุดยอดสุดยอด กินเปล่าๆเลยค่ะพี่น้อง ย่านอ้วน แซ่บมากแซ่บมาก ค่ะพ่อแม่พี่น้องกองปลายที่ฮักแพงเนาะค่ะ นี่ดีกะ สิขออนุญาต ลงคลิปบ่อยๆเนาะค่ะเพราะว่า พูดถึงระยะทางกันยังยังไกลเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเปรียบกรุงเทพ กับไอ้มุกดาหารเนาะค่ะ โคราชนี่จะเป็น ครึ่งทางเนาะค่ะ นี่ก็ยังอยู่นิดหนึ่งนะคะสิถึงโคราช เพราะฉะนั้นเนาะค่ะจัง อยากขอแรงใจจาก พี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอานะคะอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทา อยู่ตาม บ้านตามเฮือนเนาะค่ะ ซอยเบิงซอยแยงคนผู้หายเนาะค่ะเนาะ ขอฝากช่องหน่อยๆ ไว้กับ ทุกคนนะคะเพราะพี่น้องบ่ซอย บ่ สุขบ่อยู่บ่พักบ่ดันเนี่ยกะ นั่นนี่สิ ไปบ่หอดใจเนาะค่ะ ยังเป็น หนทางที่ยาวไกล อืมแซ่บ แซ่บก็ซื้อเขาอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง ฝีมือค่อย กินแล้วอ้วน ค่ะมื้อนี้ ฝันดี ทุกผู้ทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณทุก การติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะทุกเอ่อ เสียง กระดิ่งดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งเนาะค่ะ ที่เป็นเสียงหนึ่งเสียงสวรรค์เสียง ที่ให้คน เจ้าของช่องทุกช่องนะคะมีกำลังใจในการ สู่ต่อไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ See you again tomorrow. Bye bye. สวัสดีค่ะ.